เคยรู้สึกแบบนี้กันไหม ที่ข้อมูลทุกอย่างตรงหน้า มันบอกว่าถูกต้องแล้วแน่นอน แต่ในหัวคุณอ่ะมันกระซิบเบาๆว่า เดี๋ยวก่อน เหมือนตอนจะกดซื้อของแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ของจริงหรือเปล่าวะ แล้วถ้าความรู้สึกแปลกๆนั้นเกิดขึ้นตอนที่คุณน่ะต้องกดปุ่มยิงนิวเคลียร์ ในวันที่โลกทั้งใบพร้อมจะระเบิด เรื่องนี้ไม่ใช่หนัง แต่มันคือเรื่องจริงของชายที่ชื่อว่าเปตรอฟ ผู้ซึ่งตัดสินใจไม่ทำอะไรเลย แล้วเขาก็ช่วยชีวิตพวกเราทุกคนไว้ ปี หนึ่งเก้าแปดสาม โลกแม่งไม่สงบเลย อเมริกากับโซเวียตกำลังจ้องหน้ากัน แต่ไม่ใช่แค่จะกัดกันนะ พวกเขากำลังถือปุ่มนิวเคลียร์ไว้ในมือ ทั้งสองฝ่ายมีระบบที่เรียกว่า MAD คือยิงมาก็สวน ตายไปด้วยกันเนี่ยแหละ ระบบออกแบบมาให้ตัดสินใจไวมาก แค่เจอสัญญาณยิงก็แจ้งเตือน แล้วก็ยิงสวนกลับไปเลย ไม่มีเวลาคิด ไม่มีเวลาถาม ไม่มีพื้นที่ให้กับความลังเล เปตรอฟเป็นนายทหารเข้าเวรดึกที่ศูนย์ควบคุมลับแห่งหนึ่ง ชื่อเซียปูคอฟสิบห้า ฟังเหมือนชื่อเบเกอรี่แต่ไม่ใช่ เขานั่งอยู่หน้าจอดูแลระบบดาวเทียมที่ชื่อว่าโอโก้ มันแปลว่าดวงตาในภาษารัสเซีย แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้น ข้อความตรวจพบการยิงขึ้นบนหน้าจอ ระบบเตือนว่ามีขีปนาวุธจากอเมริกาพุ่งเข้ามาแล้ว ทั้งห้องเงียบกริบ แต่เปตรอฟนั่งเฉยๆ ไม่กด ไม่แจ้ง ไม่รีบ แค่หายใจแล้วมองจอ ระบบโอโก้เนี่ยมันฉลาดมาก ใช้ดาวเทียมตรวจจับแสงอินฟราเรดจากการยิงจรวด แต่วันนั้นพระอาทิตย์ดันสะท้อนเข้ากับเมฆ และแสงมันเข้าเลนส์ดาวเทียมพอดีเป๊ะ ระบบเลยเข้าใจว่าถูกยิงแน่ๆ ทั้งที่จริงๆ มันคือเมฆที่กำลังนอนอาบแดดอยู่ มันไม่ตรวจซ้ำ เพราะระบบถูกออกแบบมาให้มั่นใจเกินมนุษย์ จากนั้นไม่กี่วินาที ลูกที่สอง สาม สี่ และห้าก็ขึ้นจอ ทุกคนในห้องหันมามองเปตรอฟ รอคำสั่งเดียว ที่จะตัดสินว่าโลกจะอยู่หรือพัง แต่ในหัวเขามันกลับบอกว่า เดี๋ยวก่อน ทำไมยิงมาน้อยจัง แม่งไม่ make sense เลย สุดท้ายเขาก็ยกหูโทรศัพท์ขึ้น แล้วพูดเพียงว่า ระบบทำงานผิดพลาดครับ ไม่มีการโจมตีจริงๆ เวลาผ่านไปก็ไม่มีการโจมตีมาจริงๆ โลกก็รอดจากสงครามที่ควรจะเกิดไปได้ แต่เรื่องมันไม่ได้จบแบบหนังซูเปอร์ฮีโร่ เขาไม่ได้รับเหรียญกล้าหาญ ไม่มีพิธีสดุดี ไม่มีใครตัดริบบิ้นให้ มีแต่เจ้าหน้าที่ที่นำเขาไปสอบสวน คุณรู้ได้ไงว่าระบบผิด ทำไมคุณไม่แจ้งเตือนตามขั้นตอน มันกลายเป็นว่าเขาอะทำให้โซเวียตเสียหน้า ระบบป้องกันสุดล้ำดันมีบั๊ก สุดท้ายเขาถูกลดตำแหน่ง ย้ายไปทำงานธรรมดาธรรมดาจนลาออก ใช้ชีวิตเงียบๆและจากไปในปี สองพันสิบเจ็ด โดยไม่มีใครรู้ข่าว เปตรอฟเคยพูดไว้ว่า ผมแค่ทำหน้าที่ของผมในคืนนั้น แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาโคตรพิเศษ ในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบ ที่คนถูกกดดันให้คิดไว ตัดสินใจไว ตอบไวกว่าความรู้สึกตัวเอง บางทีความกล้าจริงๆ อาจไม่ใช่การทำทันที แต่คือการกล้าหยุดแล้วฟังเสียงหัวใจตัวเองก่อน แล้วถ้าเป็นคุณล่ะ คุณจะกล้าพอจะเดี๋ยวก่อนเหมือนเปตรอฟไหม ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ